สวัสดีครับเช้าวันเสาร์ครับกับบรรยากาศที่ ค่อนข้างเงียบเหงาครับผม เงียบเหงามากแล้วครับนี่ครับหม่อมอยู่กับหม่อมครับผม บรรยากาศช่างเงียบเหงาเหลือเกินครับผม งานใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะได้ย้ายไป ทำที่ใหม่ครับวันไหนยังไม่รู้เลยครับยังไม่มีกำหนดนะครับผม ก็ สำหรับ คนที่ใช้แรงงานครับ ต้องสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในเช้าวันเสาร์นะครับ ที่ 8 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับผม ให้พี่น้องคนขายแรงงานสู้ต่อไปครับผม โอเคครับ ทักทายสวัสดีนะครับเดี๋ยวแวะดูลุงโปก ทำงานสักครู่นะครับผม ลุงโปกของเรากำลังทำงานนะครับวันนี้ตามติดชีวิตลุงโปกอยู่ครับสักนิดหนึ่งครับผม ว่าลุงโปกทำอะไรครับผม นี่ครับ ลุงโปกและก็ หม่อมกำลังบัญชาการอยู่นะครับผม มาดูว่าลุงโปกทำอะไรนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ลุงโปกกำลัง ทำการ ต่อสายกราวนะครับผม สายกราว
ก็จะเน้นหมดแล้ว
งาน สายล่อฟ้านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้ลุงโปกทำงานครับ วันนี้ ขณะนี้นะครับบ่ายโมงฝน ลมฝนมาอย่างหนักเลยครับผมโอ้โหวรากรเก็บของขึ้นที่สูงเลยนะน้อง เตรียมขนของขึ้นที่สูงเลยฝนตกน้ำท่วมแล้วโอ้โหนี่ครับสาวสวยประจำไซต์โซน3ครับผม สาวสวยครับผมโสดครับใครสนใจติดต่อ ได้เลยครับผม สาวโสดโอ้โห ยอดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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 สังกะสีจะไปไหมเนี่ยไปยังไม่ไปครับยังไม่ไป เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แรงมากเลยครับแรงมากเลย แรงมากแรงมากพี่น้อง แรงมากแรงมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห